สวัสดีค่ะ วันนี้คุณแม่จะมาลองทำปอเปี๊ยะทอดนะคะ ส่วนประกอบคุณแม่ใช้ถั่วงอกนะคะ แล้วก็กะหล่ำปลี แครอทนะคะ แล้วก็เห็ดหูหนู กุ้งขาวสับนะคะ วุ้นเส้น หมูสับ แล้วก็สามเกลอนะคะ แผ่นปอเปี๊ยะ แล้วก็คุณแม่ใช้น้ำมันคาโนล่านะคะ คุณแม่จะใช้ไฟอ่อนๆนะคะ ใส่สามเกลอลงไปนะคะ ก็จะเป็นรากผักชีพริกไทย แล้วก็กระเทียมคุณแม่จะโขลกให้ละเอียดนะคะ คุณแม่ก็จะใส่หมูสับลงไปนะคะ หมูสับนี้คุณแม่ก็เลือกที่ติดมันหน่อยๆนะคะ
Oh no!
คุณแม่ก็จะผัดเรื่อยๆจนกว่าจะสุกนะคะ
Wow!
หอมมากเลยค่ะ จากนั้นคุณแม่ก็จะใส่กุ้งสับนะคะ คุณแม่เลือกกุ้งตัวเล็กๆนะคะ ก็ประมาณ10ตัวค่ะ จากนั้นคุณแม่ก็ใส่ผักนะคะ คุณแม่ก็เลือกใส่แครอทก่อนนะคะ ตามด้วยถั่วงอกค่ะ กะหล่ำปลีนะคะ เห็ดหูหนูค่ะ คุณแม่ก็เลือกใส่วุ้นเส้นสุดท้ายเลยนะคะ ผัดไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าจะสุกค่ะ หรือไม่ก็เพิ่มไฟได้นะคะ ตอนนี้คุณแม่ก็เปลี่ยนมาใช้ไฟปานกลางแล้วนะคะ คุณแม่ปรุงรสด้วยน้ำตาลมะพร้าว ผงปรุงรสเห็ดหอม แล้วก็ซอสหอยนะคะ เสร็จแล้วค่ะ จากนั้นก็มาห่อนะคะ คุณแม่ก็ตัก2ช้อนนะคะ แล้วก็ม้วน ไปเรื่อยๆนะคะ ระวัง แผ่นปอเปี๊ยะแตกด้วยนะคะ แล้วก็คุณแม่ก็พับ2มุม นะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็ม้วน คุณแม่ก็จะใช้ไข่แดงนะคะ ทาเพื่อไม่ให้แผ่นปอเปี๊ยะแตกนะคะ นี่คุณแม่ก็ห่อให้ดูอีกรอบนะคะ บางทีคุณแม่ก็ใส่ไส้เยอะเกินไป ก็ระวังด้วยนะคะ แผ่นปอเปี๊ยะอาจจะแตกได้นะคะ เวลาพับก็ถ้าใครมีความชำนาญเขาก็จะ พับสวยนะ แต่คุณแม่ก็มือสมัครเล่นนะคะ ค่อยๆทำ แม่เลือกใช้ไข่แดงเพราะว่าคุณแม่ไปดู YouTube มาค่ะ <laughs> คุณแม่ก็ ห่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปก็จะนำไปทอด คุณแม่ก็ตั้งไฟ อ่อนๆนะคะ เพราะว่าคุณแม่กลัว ไหม้นะคะ คุณแม่เคยทอดไหม้นะคะ
Oh no!
คุณแม่ไม่ได้เปิดที่ดูดควันก็จะมีควันหน่อยๆนะคะ เพราะว่าที่ดูดควันเสียงจะดังนิดนึงนะคะ ก็ทอดไปก็พลิกไป ตั้งไฟ ก็ ปานกลางปานกลางนะคะ เริ่มเหลืองแล้วค่ะ น่าทานมากเลยค่ะ
Yahoo!
ทอดจนเหลืองก็จัดใส่จานได้เลยนะคะ ขอบคุณที่ดูคลิปนะคะ